สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ดิฉันวันนี้ได้มา มีโอกาสในการแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องที่รักคะเราจะเห็นได้ว่าสังคมทุกวันนี้เต็มไปด้วยการโอ้อวดเต็มไปด้วยการแข่งขันเต็มไปด้วยการชิงดีชิงเด่นกันใช่ไหมคะ แต่ ไม่ว่าด้วยวิธีใด ไม่ว่าทำร้ายใครเขา บางครั้งก็ไม่ได้สนใจ สำหรับตรงนั้นแต่ในพระธรรมสุภาษิตได้บอกเราว่าได้เปิดเผยให้กับเราได้รู้ว่าความเย่อหยิ่งนั้นนำหน้าการถูกทำลาย และจิตใจที่ยโสก็นำหน้าการล้มลง และ ผู้ที่ ถ่อมตัวลงนั้นจะได้รับการยกชูขึ้นพี่น้องที่รักคะ เราจะ มีวิธีการอย่างไรที่ใจของเราที่จะถ่อมลง และนำชีวิตของเราไปสู่พระพรได้ ให้เรามาฟังพระวจนะร่วมกันนะคะให้เราเปิดไปใน พระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่6ถึง10ด้วยกันค่ะ
แต่พระองค์ประทานพระคุณแก่เรามากยิ่งกว่านั้นอีก ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่สำแดงพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ดังนั้นแล้วท่านจงยอมจำนนต่อพระเจ้า จงยืนหยัดต่อสู้กับมารและมันจะหนีไปจากท่าน จงเข้ามาใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายจงล้างมือให้สะอาด คนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ จงเศร้าเสียใจ คร่ำครวญและร้องไห้ จงเปลี่ยนจากหัวเราะเป็นร้องไห้ จากชื่นชมยินดีเป็นเศร้าหมอง ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้น
ในตอนพระธรรมตอนนี้ข้าพเจ้าให้หัวเรื่องว่า ความถ่อมใจ นำสู่พระพร พระธรรมยากอบได้กล่าว ถึงสาเหตุของการขัดแย้งและการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ พระธรรมยากอบได้บอกว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี้ยเพราะว่ามันเกิดจากกิเลสและตัณหาความอยากได้อยากมี เมื่อเราปล่อยให้ความอยากได้อยากมีในชีวิตของเรามันพุ่งสูงขึ้นเราก็สู้กันเพื่อที่จะเอาชนะกันเพื่อที่จะได้มา มันเป็นความเย่อหยิ่งที่ทำให้เรายึดตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลาง ในพระธรรมสุภาษิตก็ได้บอกกับเราว่าความเย่อหยิ่งเดินนำหน้าการถูกทำลาย และจิตใจที่ยโสก็นำหน้าการล้มลง แต่ความถ่อมใจก็จะช่วยเยียวยาเรานะคะเยียวยาให้ตัณหาชั่วนั้นหมดไป แล้วเราจะมีความถ่อมใจนำชีวิตของเราไปสู่พระพรได้อย่างไรในพระธรรมตอนนี้ก็ได้บอกเราอย่างน้อย3ประการดังนี้นะคะ ความถ่อมใจนำสู่พระพรได้อย่างไร ประการที่1ยอมจำนนต่อพระเจ้า ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่7เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจยอมฟังพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป พระธรรมตอนนี้ได้สั่งเราว่าให้เรานั้นน้อมใจเชื่อฟังพระเจ้า แล้วให้เรายอมแล้วเราจะยอมฟัง อย่างไร ถึงจะได้ถือว่าเชื่อฟัง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อที่6ก็ได้บอกกับเราว่า ไม่เพียงแต่เชื่อฟังต่อหน้าเพื่อจะให้พึงพอใจแต่ให้เป็นเหมือนทาสของพระคริสต์ หรือทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าจากใจ การ ยอมต้องเกิดจากจิตใจภายใน การเชื่อฟังแต่ภายนอก แต่ภายในไม่ยอมเขาก็เรียกว่า ไม่เชื่อฟัง การยอมต้องยอมจากจิตใจไม่ใช่ด้วยการฝืนใจ การ ยอมฟัง คือยอมจากจิตใจภายในต่อบุคคลนั้นที่เรา ยินยอม ยอมเชื่อฟังก็ต้องมีการประพฤติด้วยถึงจะเรียกว่าการเชื่อฟัง เรายอมเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้า เรา รู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อย่างไร และเราก็ดำเนินชีวิตตามนั้น ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า การที่ไม่เชื่อฟังเราก็ทำตามใจตัวเองเมื่อเราทำตามใจตัวเอง เราก็ให้ตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา เป็นความเย่อหยิ่ง เป็นการให้โอกาสแก่มาร และในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่27ก็บอกเราว่า อย่าให้โอกาสแก่มารแต่ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่7ก็ยังบอกเราอีกว่า จงต่อสู้กับมัน แล้วมันจะหนีท่านไป เราต้องรู้จักปฏิเสธ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในสิ่งที่ เราอยากได้แต่มันผิดศีลธรรม เรา ปฏิเสธเราไม่เอา เราอย่าปล่อยให้มารซาตานนั้นยั่วยวนหรือเย้ายวนให้เรานั้น ไล่ตามมัน แต่ให้เราไล่มันแล้วมันจะหนีท่านไป การที่เราถ่อมใจยอมจำนนต่อพระเจ้า ก็ให้เราก็ยกให้พระเจ้านั้นเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราเป็นเจ้าชีวิตเมื่อเราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็เกิดผลค่ะมีผลแห่งพระวิญญาณนั่นก็คือความถ่อมใจ ความถ่อมใจนำสู่พระพรได้อย่างไรประการที่สอง เข้าใกล้พระเจ้า ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่8ที่9ก็ได้บอกเราว่าท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จ ใกล้ท่านคนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดและคนสองใจจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงเสด็จมาใกล้เราแต่ว่า มีเงื่อนไขค่ะเพราะว่า ก็คือเราจะต้องกลับใจก่อน โดยการที่เราจะต้องสารภาพบาปกับพระเจ้า บาปที่ซ่อนอยู่ มันจะเป็นกำแพงที่ขวางกั้นเรากับพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะให้พระเจ้าเข้าใกล้เราหรือเราสามารถเข้าใกล้พระเจ้าได้ให้เราสารภาพความผิดบาปนั้นต่อพระเจ้า พระคัมภีร์ ได้บอกเราว่า จงให้ ความเศร้าโศกและร้องไห้ ในสิ่งที่เราทำและผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ทำไมพระคำของพระเจ้าถึงบอกให้เราเศร้าโศกและให้เราร้องไห้ เพราะว่าสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าบางครั้งเราไปโกงเขามาบางครั้งเราไปแย่งเขามาทำให้เรานั้นผิดต่อพระเจ้า เมื่อเราให้เราเสียใจในสิ่งที่เราทำให้เราเสียใจในสิ่งที่เรา ประพฤติเหล่านั้นที่เราทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระคำของพระเจ้ายังบอกเราอีกว่าจงให้การหัวเราะกลับกลายเป็นการโศกเศร้า เพราะสิ่งที่เราได้มาครอบครองนั้นและทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราครอบครองอยู่ ก็ให้เราโศกเศร้าและร้องไห้เพราะว่าเราได้มา โดยการชิงเข้ามาได้เป็นเจ้าของ เรารู้สึกเราดีใจแต่ในทางของพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่พอพระทัยในสิ่งที่เราทำพระเจ้าให้เราเสียใจกับสิ่งที่เราทำให้ความยินดีนั้นกลับกลายเป็นการเศร้าโศกให้ความยินดีนั้นให้เราร้องไห้กับสิ่งที่เราทำความผิดบาปต่อพระเจ้าเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นให้เราแสดง อย่าให้เราน่ะกลัวที่จะแสดงความผิดบาปหรือว่าแสดงความเสียใจในสิ่งที่เราทำลงไปเพราะในพระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อที่9บอกแล้วว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงอภัยบาปของเราและชำระให้เราพ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ความถ่อมใจนำสู่พระพร ได้อย่างไรประการที่3รับการยกชูขึ้น ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่10ก็ได้บอกแล้วว่าท่านทั้งหลาย จงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้น ก็ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5ถึง9ก็ได้บอกแล้วว่า ถึงท่าทีในการที่ถ่อมใจนะคะที่จะได้รับการยกชูขึ้น ท่านควรมีท่าทีแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพพระเจ้าแต่ไม่ได้ยึดติด ในความ เท่าเทียมกับพระเจ้า พระองค์กลับทรงสละ ทุกสิ่ง และรับสภาพทาส บังเกิดเป็นมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏเป็นมนุษย์พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลง และยอมเชื่อฟังแม้ต้องตายบนไม้กางเขนฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเชิดชูพระองค์ขึ้นที่สูงสุดและประทานนามเหนือนามทั้งปวง พี่น้องที่รักคะพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราในการที่พระองค์ทรงถ่อมพระทัยลงและพระองค์ถูกยกขึ้นสูงที่สุดเหนือนามทุกนาม ทั้งปวงนี้ พระเยซูทรงถ่อมพระทัยและเชื่อฟัง เราเช่นเดียวกันนะคะให้เราได้เลียนแบบกับพระเยซู เมื่อเราถ่อมใจลงเมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้าเมื่อเรายอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะทรงยกเราขึ้นไม่ว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ ไม่ว่าการงานของเราก็จะถูกยกขึ้นตำแหน่งก็จะถูกยกสูงขึ้นเมื่อเราถ่อมใจลงสิ่งดีๆก็เข้ามาไม่ว่ายอดขายเราก็สูงขึ้นเพราะว่าลูกค้าก็จะ มากขึ้นเพราะว่าเราถ่อมใจเมื่อเราพูดกับลูกค้าเราพูดด้วยความถ่อมใจลูกค้าก็อยากจะซื้อนะคะ เราก็จะมีคนที่รักมากขึ้นเมื่อเราถ่อมใจ เมื่อเราถ่อมใจลงเราก็จะเห็นได้ว่าพระพรของพระเจ้ามากมายพระพรของพระเจ้ามีมากมายแบบที่เรานับไม่ทันเลยแหละค่ะ พี่น้องที่รักคะ เราอยู่ในยุคของผู้คนต่างคนต่างยกย่องตนเอง และเห็นแก่ตัว บ่อยครั้งตัวเราเองก็เห็นแก่ตัวบางครั้งเราก็อ้างสิทธิ์ของเราเป็นข้อแก้ตัวสำหรับเรา และในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่3ได้บอกเราว่าอย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดีแต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว เมื่อเราถือว่าคนอื่นดีกว่าเรา เราเห็นประโยชน์ของคนคนอื่น เราก็ได้แสดงความถ่อมใจแบบพระเยซูคริสต์ เราก็จะสะท้อนภาพของพระเยซูคริสต์นั้นอยู่ในชีวิตของเรา ขอให้พระเจ้านั้นทรงช่วยเราให้ที่มีใจถ่อมลง ในทุกๆสิ่งที่เราทำ เมื่อเราถ่อมใจลงเราให้ความถ่อมใจนั้นนำหน้าเกียรติของเราพระพรของพระเจ้าก็จะหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะพี่น้องที่รักคะ ถ้าเห็นคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้ที่ท่าน รักนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะและสวัสดีค่ะ